สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่3นะคะ ในการถักดอก หกกลีบเหลือบเหลืองนะคะ เราจบแถวที่2แล้ว เราก็จะขึ้นแถวที่3นะคะ แถวที่3ของเราโดยการทำโซ่4ค่ะ 1 2 3 4 แบบนี้นะคะ แล้วก็คอทอ1ในช่องต่อไปค่ะ แล้วก็ 1 2 3 4 เหมือนเดิมค่ะ คอทอ1ในช่องถัดไป อันนี้ได้2ช่องงานนะคะ อันนี้3ช่องงานเป็นแบบนี้ค่ะ โซ่4แล้วก็คอทอ1ได้แบบนี้แล้วนะคะ ถักจนครบ12หลักเลยค่ะ12ครั้งได้แบบนี้ค่ะ ตอนนี้เราจะจบแถวนี้เราก็ทำ โซ่1ครั้งนะ แล้วก็ พอ1คอนะ เป็นการจบแถวนี้ไป เพื่อที่จะเริ่มแถวที่4นะคะ อันนี้จบแถวที่3ละ แถวที่4ของเราเราจะทำเหมือนเดิมนะคะ ถักเหมือนเดิม ประมาณเดิมนะ คือโซ่5ค่ะ จาก4เปลี่ยนเป็น5 แล้วก็ทำคอทอ1ในช่องถัดไป ลักษณะการถักเหมือนกันค่ะ 1 2 3 4 แล้วก็5 แบบนี้ค่ะ คอทอ1อันนี้คือ2ช่วงงานค่ะ ทั้ง12ช่วงงานถักเหมือนกันทั้งหมดนะคะ พอจบแล้วเราได้แบบนี้ค่ะ หน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็จะปิดช่วงงานนี้ด้วยการทำโซ่2ค่ะ แล้วก็พอ1คอ1ครั้งค่ะ ก็จะเป็นจบแถวที่4 ในแบบที่ลักษณะของงานเนี่ยพร้อมที่จะถักแถวที่5 แบบนี้นะคะ สวยงามนะคะ เราถักแถวที่5กันค่ะ